นายกิติกุบแก้วปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานียังไม่มีรายงานสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าแต่เพื่อเป็นการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในช่วงอากาศร้อนอบอ้าวอาจทำให้สัตว์หงุดหงิดได้ง่ายจึงขอให้ประชาชนระมัดระวังตนเองและบุตรหลานไม่ให้ถูกสัตว์กัดหรือข่วนที่อาจจะทำให้ติดโรคพิษสุนัขบ้าได้สำหรับโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน โดยเชื้อจะเข้าทางบาดแผลผ่านการกัดข่วนเลีย หรือสัมผัสกับน้ำลายของสัตว์ ซึ่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมทุกชนิดสามารถป่วยเป็นโรคพิษสุนัขบ้าได้ แต่ที่พบบ่อยที่สุดคือสุนัข รองลงมาคือแมว ดังนั้นหากถูกสุนัขหรือแมวกัดข่วน ขอให้รีบล้างแผลด้วยน้ำสะอาด และสบู่หลายๆ ครั้งอย่างเบามือ ใส่น้ำยาฆ่าเชื้อเบตาดีนที่บาดแผลทันที หลังล้างแผลเสร็จ จากนั้นไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัย และพิจารณาฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และให้กักสุนัขแมว สิบ วันเพื่อสังเกตอาการ หากสัตว์ตายลงให้รีบแจ้งปศุสัตว์ในพื้นที่ เพื่อส่งตรวจหาโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงขอให้พาสัตว์เลี้ยงไปรับวัคซีน และหากพบสัตว์แสดงอาการสงสัยเป็นโรคพิษสุนัขบ้า สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอ หรือปศุสัตว์จังหวัดได้
ครับสำหรับโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเราปีนี้ก็ไม่มีนะครับไม่ปรากฏในเรื่องของอ่า การ ที่ติดต่อสู่คนนะครับแต่ว่าก็มีจังหวัดใกล้เคียงนะครับจังหวัดใกล้เคียงที่มีการประกาศว่ามีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้านะครับคือจังหวัดสุรินทร์กับบุรีรัมย์ซึ่งก็ไม่ไกลจากบ้านเรานักฉะนั้นก็ต้องอยากฝากพี่น้องนะครับผู้ดูแลสัตว์เลี้ยงได้เอาใจใส่พาหมาแมวเราไปฉีดวัคซีนและที่สำคัญก็คือว่าถ้าเกิดโดนสุนัขนะหรือว่าแมวนะครับกัดข่วนหรือว่าไปโดนน้ำลายแล้วสัตว์ที่คิดว่าสัตว์ป่วยหรือไม่มั่นใจให้ไปหาหมอทันทีหมอใหม่เพราะว่าเรามีวัคซีนนะครับเรามีวัคซีนฉะนั้น โรคนี้ต้องยืนยันว่าถ้าไปฉีดวัคซีนหรือไปหาหมอทันทีก็ทุกคนจะปลอดภัยก็ฝากพี่น้องด้วยครับ